นี่รูนะครับ รูสวยเลย ดึงละ โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้โหสะดุ้งครับ
เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรจะพามาลุยหาปลาไหลครับ ไม่ได้หาปลาไหลสนาน เบ็ดขึ้นสนิมหมดเลยครับ <laughs> ขึ้นสนิมแต่ก็ใช้ได้ครับ ทนทานเหมือนเดิม เดี๋ยวไปลุ้นกันสิว่าจะได้ตัวหรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวนี้ปลาไหลบ้านลุงเนตรหายากมากๆ เพราะลุงเนตรดึงเอาไปกินหมดแล้วครับ วันนี้ใช้เหยื่อไส้เดือนเหมือนเดิม ขาดไม่ได้ คือถุงหมานสีแดงเนี่ยแหละครับ แต่วันนี้จะหมานหรือเปล่า จะพอได้ตำน้ำพริกไหม ไปลุ้นด้วยกันครับ นี่ครับลูกปลาไหล รูแบบนี้ครับ เดี๋ยวลุงเนตรซูมให้ดูใกล้ๆ เกี่ยวเหยื่อก่อนครับ รูสวยเลย กินหรือเปล่าแค่นั้นเอง ไม่ได้มานานครับ รูสวยครับ ได้สักตัวสองตัวก็หมานแล้วครับ ปลาไหลพระลุงเนตรเดี๋ยวนี้ ไม่กินครับ อยู่รูบนนี่หรือเปล่า โอ้ยกินแล้วครับ นั่นดึงแล้วครับ นึกว่าไม่กิน แต่ดึงแล้วนะครับเมื่อกี้ครับ ดูสายเบ็ดครับดูสายเบ็ด สายเบ็ดดิ้นนะครับ โอ้ยแบบนี้ตัวเล็ก ถ้าเล่นเบ็ดแบบนี้ตัวเล็กครับ หมุนเบ็ดเนี่ย ตัวไม่ใหญ่แบบนี้ ลองดูอีกทีสิ กินอีกหรือเปล่า กินแล้วครับกินแล้ว ดึงอีกแล้ว ตัวเล็กครับแบบนี้ ดึงแล้วครับดึงแล้ว ตัวเล็กเกินก็ไม่ติดนะครับ ลองดูอีกทีครับ เนี่ยกินแล้วครับ แย่ก็กินแย่ก็กิน ไม่กลืน เล่นเบ็ด ไข่แล้วมั้ง เนี่ยครับไข่แล้ว หรือว่าจะไข่ เนี่ยครับถ้าปลาไหลไข่มันจะเล่นเบ็ดแบบนี้ครับ กินเบ็ดแต่ไม่กลืนครับ แปลกเหมือนกัน เนี่ยกินแล้วครับดูครับ เนี่ยครับดึงละดึงละ โอ้ยตัวนี้เดียวเห็นหัวเลย <laughs> ไม่กินแล้วเมื่อกี้ลุงเนตรดึงมาเห็นหัวเลย ตัวไม่ใหญ่ นี่รู้ครับ กินหรือเปล่า เหยื่อก็จะหลุด รูสวยแล้วครับ กินหรือเปล่า ใช่ไหมโอ้กินแล้วครับกินแล้ว นี่ครับนี่ครับนี่ครับ เอาแล้วครับ ลุ้นแต้มที่สองสิ โอ้โหเล่นเบ็ด กำลังเล่นเบ็ดครับ ไม่กลืนครับเล่นเบ็ดครับ ยังไงเนี่ย กินเหยื่อหมดแล้วครับ เปลี่ยนเหยื่อลองดูอีกทีครับ มันไม่ค่อยกลืนเบ็ดนะครับเพราะว่าปลาไหลช่วงนี้มันไข่ครับอย่างที่ลุงเนตรบอกอะ กินแล้วก็ไม่กลืนนะครับ เนี่ยกินแล้วครับ น่ะดึงแล้วครับดึงแล้วครับ ไม่กลืนเบ็ดก็แปลกเหมือนกัน ดึงครับดึงละลุงเนตรก็ไม่เข้าใจครับ แต่รู้ว่าเวลามันมีไข่รู้ว่ามีลูกเนี่ยกินเบ็ดแต่ไม่ค่อยกลืนครับจะลากเล่นเฉยๆเนี่ยดึงแล้วครับ โอ้ เนี่ยครับไม่กลืนเบ็ดครับ กินอีกหรือเปล่า เนี่ยกินแล้วครับ กินแล้วกินแล้ว ดึงละดึงละ ถ้ากลืนเบ็ดเนี่ยเสร็จทุกตัวครับ เอ๊ะไม่เข้าใจครับ นี่รูนะครับ รูสวยเลย แต่จะกินหรือเปล่าแค่นั้นเอง ลองแย่ดูครับ ช่วงนี้ปลาไหลมันไข่ด้วยครับมันไม่ค่อยกินเบ็ด บางตัวก็กินแต่ว่าไม่กลืน กินแล้วก็คายเบ็ดนะครับ นี่ก็ใช่ครับเนี่ย โอ้รูเยอะเลยครับ กินหรือเปล่าแค่นั้นเอง ปกติเจอรูแล้วไม่ค่อยพลาดครับลุงเนตร ไม่เอาเลย รูสวยๆเลยครับแทงออกมา อุ้ยโอ้โหสะดุ้งครับ โอ้ ปลากระโดดออกมา สะดุ้งหมด รูสวยเลยครับเนี่ย ไม่กินเลย นี่อีกรูครับนี่ครับ กินหรือเปล่าแค่นั้นเอง เหี้ยรูไหนก็ไม่กิน กินก็ตัวเล็ก ได้สักตัวที่เธอ อะไร โอ้กินแล้วครับกินแล้วครับดึงดึงดึง ดูครับ กินแล้วนะครับ ดึงละดึงละดึงละ โอ้ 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 โอ้โหได้แล้วครับใหญ่เหมือนกันใหญ่เหมือนกัน พอได้ตำน้ำพริกครับโอ้หลุด หลุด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  หลุด หลุดครับนี่แน่ ได้ครับได้ เดี๋ยวเอาขึ้นข้างบนดีกว่าเดี๋ยวไม่ได้กินครับเดี๋ยวไม่ได้ตำน้ำพริก นี่ครับ แต้มแรก นึกว่าจะไม่ได้ตัวแล้วครับนานๆออกมาที ลอกกันให้เห็นจะจ่าแบบนี้เลยครับ สวยเลย พอได้ตำน้ำพริกแล้วครับ จะได้อีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ได้ตัวถือว่าหมานเลยครับ ลุงเนตรไม่ได้ออกมานาน มืดเลยครับ เดี๋ยวลุงเนตรล่อรูนี้ ไม่กินก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ มืดละพระอาทิตย์ตกดินไปละ เนี่ยครับสาเหตุที่ลุงเนตรไม่ค่อยออกมาล่อปลาไหล ช่วงนี้เพราะว่า ปลาไหลมันมีไข่มันไม่ค่อยกินเหยื่อครับ บางตัวกินแต่ไม่กลืนเบ็ดอะครับ กินปล่อยกินปล่อย มันยังไม่ถึงหน้ามันนะครับ ช่วงนี้มันไข่มันเลยไม่ค่อยกินเบ็ดครับ ลุงเลยไม่ค่อยออกมาหาล่อปลาไหล วันนี้ลอง มาหาล่อดู ก็ยังดีครับที่มีแต้ม ไม่กินครับ กลับบ้านครับ สรุปผลงานกันดีกว่า ครับ วันนี้ได้ปลาไหลตัวเดียวเอง มันกินนะครับ รูเยอะเลย แต่มันกินคล้ายๆครับ ช่วงนี้ปลาไหลมันไข่ลุงเนตรเลยไม่ค่อยออกมาหาล่อปลาไหลครับ ก็ยังดีที่มีแต้มครับ หาอยู่หากินแบบลุงเนตรก็แบบนี้ครับได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับวันนี้ลุงเนตรกลับจากทำงานก็ออกมาหาล่อปลาไหล4 โมงเย็นแล้วครับออกมา ล่อได้เดี๋ยวเดียวตะวันตกดินไปแล้วครับยังดีที่มีแต้มครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ วันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกโครกใหญ่อีกแล้วครับ <laughs> ลาบปากครับลาบปาก ตัวเดียวครับ นี่ครับ